TikTok รายการเรานี่ปัญญาดีครับ กรณีอากูนี่นะครับถ้าไม่อ่านหนังสือมันก็บ้าไปตามกระแสนำ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมเชื่อไหมครับคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1/2512 เนี่ย ห้องพิพาทดังกล่าวแม้จะเป็นของจำเลยก็ตามถ้าเข้าไปกระทำการใดๆรบกวนการครอบครองของโจทก์โดยปกติสุข การกระทำนั้นก็ถือว่าเป็นความผิดฐานบุกรุกนะ เนี่ย เถียงกันอะไรเรื่องอากูอะครับท่านที่เคารพเถียงกันแบบปากทนายความเถียงกันแบบมั่วๆโดยที่ไม่เอาหลักกฎหมายมาอ่านให้ประชาชนฟังไอ้พวกโลกโซเชียลนะมันบ้าตามกระแสสร้างนะ ปัญญาอ่อนกันเยอะ ก็เลยสรุปเอาเองนะครับโดยที่ไม่ได้อ่านว่ามาตรา 1382ไม่ต้องเป็นผู้พิพากษาไม่ต้องเป็นอัยการไม่ต้องเป็นทนายหรอกคนอ่านหนังสือเป็นก็ฟังดิ บุคคลใดครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นไว้โดย ความสงบ และโดยเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของ ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ได้ครอบครองติดต่อกันเป็นเวลา10 ปี ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ได้ครอบครองติดต่อกันเป็นเวลา5 ปีไซ ท่านว่า บุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์จบเลย คนหัวหมอเนี่ยนะไปอยู่ ไอ้พวกอาคาร รกร้างว่างเปล่าขายไม่ได้เนี่ย ทนอยู่ไปครบ5 ปีนะ ทนอยู่ให้ครบ10 ปีนะ มันก็เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แต่อยู่ๆไอ้เจ้าของมาแสดงตนไปเที่ยวงัดกุญแจตัดกุญแจเอาไม้ฝังผิดนะก็ถ้าเขาอยู่เกิน10 ปีแล้วนะเพราะเจตนา เข้าออกกินข้าวขายขนม ขายลูกชิ้นปิ้ง ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ ในศาลเองเนี่ยโดยเฉพาะศาลมีนบุรีผมยังแค้นใจทุกวันนี้ โฉนดใบแทนเนี่ยมันต้องเขียนข้างบนว่าใบแทนฉบับที่สูญหายใบแทนฉบับที่ชำรุดตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 63 ศาลมีนบุรีมันบอกว่าผมเนี่ย แม้เชื่อได้ว่าเป็นอดีตนายอำเภอเป็นเลขารัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย แต่ว่าจำเลยพยานผู้ทรงคุณวุฒิชื่อนายมณฑลเนี่ยไม่เคยรับราชการกรมที่ดินเพราะฉะนั้นไม่รู้หรอกเรื่องใบแทนเป็นอะไรมันอุบาทนะผู้พิพากษาชั่วทุจริตไอ้ประธานศาลฎีกาก็ทุจริตตามไปด้วยผมร้องเรียนมาอ้างว่า ดุลพินิจผู้พิพากษาเหนือสิ่งอื่นใดจะบ้า เนี่ยคำพิพากษาฎีกาเยอะแยะไปเนี่ยโฉนดที่ดินคนเอาไปแล้วก็หายไปเลยนะก็ต้องออกไปแทนแม่ยายผมออกไปแทนก็ยังเขียนข้างบนเลยไปแทนฉบับที่สูญหาย แต่ที่โฉนดทุจริต500 ล้านเนี่ยมันไม่มีคำว่าไปแทนแต่มันไปเขียนรายละเอียดยิบเลยผู้ให้สัญญาผู้รับสัญญาตั้งแต่2464มันทุจริตร่วมกันนะพอจนตรอกจนแต้มมันบอกไม่รับฎีกาแล้ว เพราะแพ้ชั้นล่างสองศาล การที่เข้าไป ครอบครองนี่นะครับ ในโฉนดที่ดินเนี่ย โดยเจตนาเป็นเจ้าของเนี่ยเกิน10 ปีนะเขาเรียกครอบครองปรปักษ์ บุกรุกเข้าครอบครองเนี่ยเป็นการเข้าครอบครองอสังหาริมทรัพย์ผู้อื่นไว้โดยความสงบและโดยเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของติดต่อกันเป็นเวลา10 ปีขึ้นไปนายเอกย่อมได้กรรมสิทธิ์ในที่ดิน